YimYam Family
คลิปนี้นะแม่ปุ๋ยจะพามาดูนะคะหนูยิ้มหนูแย้มจัดกระเป๋าเตรียมตัวจะไปโรงเรียนหลังจากที่โรงเรียนหยุดมาหลายเดือนช่วงโควิดนะคะช่วงนี้สถานการณ์
ถึงเดือนเลยเหรอ
หลายเดือนเลยตั้งแต่เราปิดเทอมไง ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะดีขึ้น
แม่ว่าค่ะยังปิดซิปไม่ได้
อ่าโรงเรียนก็เลยสามารถเปิดให้เด็กๆไปเรียนหนังสือได้แล้ว
แม่ว่าค่ะยังปิดซิปไม่ได้
มาดูกันดีกว่านะคะว่าเด็กๆเอาอะไรไปบ้างอะของหนูยิ้มอ่ะหนูยิ้มอ่ะเริ่มแรกก่อนอ๋ออันนี้เป็นชุดปากกาดินสอ
ต้องเขียนชื่อหมดเลยนะถึงแม้
จริงเหรอ
ถึงแม้ฝาที่มันหลุดได้อะ
อันนี้เป็นชุดเครื่องเขียนนะคะใส่กระเป๋าแล้วเมื่อกี้ใส่อะไรลงไปแล้ว
ขนมของเล่น
ขนมกับของเล่นคุณครูให้เอาของเล่นไปด้วยแล้วเล่นตอนไหนอ่ะให้เล่นตอนไหนคะ
ตอนเด็ก
ตอนเบรกหรือตอนเลิกเรียนอันนี้คือเป็นแฟ้มผลงานที่ตอนนั้นเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำเป็นเหมือนแผ่นใบงาน
ปิดจนแทบจะไม่ได้
พรุ่งนี้ก็จะเอาไปส่งคุณครูด้วยนะคะขอดูขนมกับของเล่นหน่อยเอาอะไรไปบ้างหนูโชว์หน่อยค่ะ โอ้มีอะไรอ๋อนี่เป็นเยลลี่นะคะแล้วก็มีทาโร่โอ้นี่ทาโร่อะไรนะทาโร่โรยาวสองเมตร โอ้มีของเล่นของเล่นไม่เขียนชื่อหรอคะอ๋อเขียนเรียบร้อยแล้วค่ะเขียนเรียบร้อยอ่ะขอดูหน่อยค่ะหนูแย้มมีอะไรไปเอาเหมือนของหนูยิ้มไหมเอ่ย
กินฟุ้ง
โหมันคือโดนัทนะ อืมหอมมาก มันมีกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนกันไหมกลิ่นเหมือนของหนูยิ้มไหมคะ
แม่ปุ๋ย หนูยิ้มจะใส่แม
โอ้แมสเตรียมไปกี่อันเอ่ยต้องมีแมสสำรองต้องมีแมสสำรองนะของหนูยิ้มเตรียมไปกี่อันน่ะ
ส จะใส่
สามอันเลยนะคะใส่กระเป๋าไว้
เพราะเผื่อยิ้มเลือดกันนองไหลแล้วก็แมสเปื้อน
อ่ะลุง ใช่มีเลือดกำเนิดมีเลือดกำเนิดไหนเอาของหนูแย้มโอ้หนูแย้มเอาไปเยอะ มากๆเลยอ่ะ
เอาหนอนไปด้วย
<laughs> มีหนอนไปด้วยเหรอโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
แย้มมาขอเล่นหนอนกับเธอได้ไหม
เป็นตัวกดเป็นของเล่นสมัยโบราณที่แม่ปุ๋ยตอนเด็กๆนะแม่ปุ๋ยชอบเล่นมากเลยอ่ะ
แย้ม แย้มถ้าขอเล่นหนอนกับเธอได้ไหม
เนี่ยเนี่ยมีหนอนมีขนม
เป็นฝาแฝดกัน
อ่ะไป นี่มีชุดเปลี่ยนมีเสื้อแขนยาว มีอะไรอีกคะ
นม
ที่สำคัญเราจะไม่ลืมนี่เลยเจลแอลกอฮอล์นะคะเอาไปล้างมือที่โรงเรียนด้วยนะคะของก๊อตมามี่นั่นเองจ้า
เจลแอลกอฮอล์ ยาลุงหมวด
มีอะไรอีก
อันนี้ไปหรือยังนะ
โอ้เป็นแฟ้มผลงานนี่ไงหนังสือค่ะพวกหนังสือภาษาไทยหนังสือภาษาจีน
โอ้ย อันนี้ของ
ของใครอ่ะ อ่ะเช็คดูก่อนค่ะนั่นไงมีภาษาไทยของหนูยิ้มด้วยอ่ะเสร็จแล้วก็เอามาใส่ โอ้โหจะเอาไปไหวไหมเนี่ยหนักมากเลยเอาปิดซิปแล้วลองสะพายดูนะ
โอ้โห
หนักไหม โอ้โห
อันนี้ยังไม่ได้เขียนเต็มชื่อ
ไม่เป็นไรมีติดสติกเกอร์มีอ่ะเช็คดูอ่ะอันนี้ ปากกา
เงินเรา
โอ้
เงินซื้อ
โอ้เงิน coffee shop เขาไม่เปิดคุณครูบอกเพราะว่า กลัวว่าจะไปเป็นแหล่งเชื้อเชื้ออาโควิดไงแพร่เชื้อไง และที่สำคัญน้ำดื่มแม่ปุ๋ยจะเตรียมให้พรุ่งนี้เช้านะ
บางครั้งแม่ปุ๋ยก็ลืมเอานมให้
เอ แล้วทำยังไงคะ
อดกินนมไปซื้อที่ coffee shop แต่ตอนนี้ไม่มีเลย ไปซื้อที่ coffee shop แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
อ๋อแต่แม่ปุ๋ยเตรียมให้แล้วเนาะ
อืม
หนูแย้มเสร็จหรือยังเขียนชื่อเรียบร้อยอ่ะใส่
อันนี้แยมแล้วก็อันนี้หนูแยม
โอ้คือแบบของเล่นเอาไปเยอะมากเลยค่ะคุณครูไม่ให้เล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะ ก็จะไปแพร่เชื้ออ่ะหนูแย้มใส่ทั้งหมดเลยใส่กระเป๋าเลยหนูแย้มโอ้โห ไหวไหมเนี่ย เอาลองสะพายดู
หนักอยู่นะหนัก
เอาด้านขานั่งหลังๆดูสิ โอ้โห
โอ้เปิดอีกแล้ว
พร้อม
อื
ไปโรงเรียนด้วยกระเป๋าหนักสิบกิโล
ม
<laughs> เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะถือไปให้ไปส่งที่ห้องนะคะ และตอนกลับมาก็จะไม่หนักแล้วเพราะว่าเราส่งการบ้านส่งผลงานไปหมดละเอาหนูแย้มถึงไหนละ
แล้วเอาแฟ้มกลับมาไหม
ได้ค่ะจะเอากลับมาก็ได้ก็ไม่เอากลับมาก็ได้ค่ะ อ่าหนูแย้มใส่โหหนูแย้มของเล่นพองมากหูดินสอไหนดินสออ่าดินสอปากกายางลบ
หนูยิ้มจะไม่เอากลับมาเอา
นม
อีก็ปากกาจึงรบ
หนูแย้มยังไม่หมดเลย
เอาปากกา
แฟ้มอีก <laughs> เดี๋ยวส่วนน้ำเปล่าแม่ปุ๋ยถือแม่ปุ๋ยจะใส่ให้นะไว้ตอนเช้าก่อนนะคะ นมใส่กระเป๋าข้างหน้าค่ะลูก นม ไหนลองสะพายดูนะ ไหวไหม กระเป๋าใหญ่กว่าตัวอีก <laughs> โอ้โห ไหวไหมเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะลองมายกก่อนอันนี้ของหนูแย้มนะ อือหือแม่ปุ๋ยว่าห้ากิโลนู่นแหละ ของหนูยิ้มนะโอ้ พอๆกันเลยมีเครื่องหมายด้วยนะคะเป็นหน้ายิ้มสีแดงกับหน้ายิ้มสีเหลืองเป็นเครื่องหมายประจำตัวของหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะหน้ายิ้มสีแดงจะเป็นของหนูแย้มหน้ายิ้มสีเหลืองจะเป็นของหนูยิ้ม
อันนี้ด้วย อันนี้
แล้วก็มีพวงกุญแจนะ
หางหลุดไป
กุญแจน้องหมีค่ะ
หางหลุดไปหนึ่งข้าง
แจน้องหมี
หางหลุดไปหนึ่ง
แล้วของหนูแย้มมีอะไรไหมพวงกุญแจอะไรอ่ะ
ไม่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 มานะ
อ๋อ เป็นม้าน้ำโอ้น่ารัก
เฮ้ยเป็นแค่
โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใส่บี้ลงไปด้วย
อ๋อตรงนี้คือ Pop It Pop It
นี่
นี่ Pop It Pop It ดาวของเรา
เริ่มนะ
อยากรู้จังเลยเนาะว่ากระเป๋าเพื่อนๆอ่ะใส่ของเยอะใส่ของจุกจิกเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มหรือเปล่าคะ
ฟังนะ ฟังนะกระเป๋ามิลินเล็กแค่เนี้ย
เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่เยอะเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มหรือเปล่าตัวเองอ่ะแค่ของเล่นก็เต็มกระเป๋าแล้วนะ
มิลินแม่เอาขนมมาเลยเพราะว่า เอาแต่ให้เพื่อนๆแบ่ง
อ๋อ
บางครั้งก็เอามา
อ่าเพื่อนๆเอามาหนูยิ้มหนูแย้มเต็มใจแบ่งให้เพื่อนๆไหม
แต่ว่าครั้งนี้ยังจะไม่แบ่ง
เพราะว่าอะไรเอ่ย
โควิด
โควิดคุณครูไม่ให้แบ่งนะคะงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราลากันไปจริงๆละบ๊ายบาย